ปอบขี่หลัง หยุดยาวอาทิตย์หน้าไปเที่ยวที่ไหนกันดีวะ หยุดตั้งหลายวัน ถ้าเอาแต่นั่งดูทีวีอยู่บ้านเฉยๆเซ็งแย่ ประวิตรพูดในขณะที่นั่งคุยกันในเพื่อนที่ทำงานด้วยกันตอนพักเที่ยง เพราะเป็นที่รู้กันดีว่ากลุ่มนี้ซึ่งประกอบไปด้วย วิทย์ พงษ์ เอก และยุทธ โดยทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้ว สองคนคือ วิทย์กับยุทธ ส่วนพงษ์กับเอกเพิ่งมาเจอกันที่หลัง และโดยส่วนมากแล้ว ไม่ว่าวันหยุดยาวรอบไหน ทั้งสี่คนนี้จะหาที่เที่ยวกันเสียทุกครั้งไป เรียกว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของสี่คนนี้ไปแล้ว จะมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเดินผ่านมาได้ยินที่ทั้งสี่คนพูดกัน จึงอดแซวไม่ได้ว่า มานั่งนัดกันไปเที่ยวอีกแล้วเหรอ สี่คนนี้ มีวันหยุดยาวไม่ได้เลยเชียวนะ ต้องมาแอบนัดกันไปเที่ยวตลอด เออ ไปก็ไปนะ แต่อย่าพาผีติดรถเป็นของแถมกลับมาด้วย เหมือนอย่างไอปอที่หอพักพี่ มันพาผีกลับมาด้วยละ หรือเล่นเอาวิ่งหนีผีกันเกือบทั้งหอพักเลยละ อะไรนะพี่ มีไปเที่ยวแล้ว ติดผีกลับมาด้วยเหรอ เออ เป็นไงมาไงล่ะพี่ ลองเล่าให้พวกผมฟังหน่อยสิ ด้วยความข้องใจ ช่วยเป็นคนถามถึงเรื่องราวของเพื่อนร่วมหอของพี่ในที่ทำงานของเขา แล้วเสกรุ่นพี่ที่ทำงานก็เอ่ยปากเล่าให้ฟังทั้งหมด เออเออ มามา งั้นพี่จะเล่าให้พวกเองฟัง คืองี้ เมื่อสี่เดือนก่อน ที่ทางบริษัทมีวันหยุดติดกันสามวัน และไอ้ปอที่อยู่แผนกช่างน่ะ เขาได้พาแฟนและครอบครัวของแฟนไปเที่ยวกันเชิงปิกนิกกันที่จังหวัดนครนายก และมีอยู่ตอนหนึ่งที่ไปเที่ยวชมผาอะไรสักอย่างนี่แหละ ตอนนั้นเห็นว่าใกล้ค่ำแล้ว ไอ้ปอมาเลยชวนทุกคนว่าให้ขึ้นรถกันได้แล้ว แล้วแฟนของไอ้ปอก็แกล้งแบบล้อเลียนทำเสียงหล่อว่า เฮ้ย ชวนใครเหรอพี่ชาย พูดออกชื่อให้ถูกคนหน่อยสิ ไม่งั้นไม่ไปนะ และปอก็พูดแบบกวนๆกลับไปว่า ก็ชวนมาทั้งหมดที่ยืนอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ใครอยากไปก็ขึ้นรถเลย รถพร้อมแล้วครับท่าน ในระหว่างที่นั่งกันในรถ หลายคนก็พูดกันว่า ทำไมได้กลิ่นแปลกๆวะ มีใครหยิบขี้หมาขี้แมวมาด้วยหรอ ทำไมมันเหมือนมีกลิ่นเหม็นโชยๆมาวะ แต่ปอก็ยังไม่ได้สนใจ ยังคงขับรถของมันไปเรื่อยๆ พอกลับไปถึงที่พัก ก็มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นคือ ที่ห้องของแฟนในปอ ของที่วางไว้สลับกันไปหมด จนแม่ของแฟนในปอสงสัยว่า จะมีใครแอบเข้ามาในห้อง ให้พนักงานมาเปิดกล้องวงจรปิดให้ดู ก็ไม่พบใครเข้ามาในห้องเลย จนถึงเวลานอน ก็เหมือนมีใครบางคนคอยยืนจ้องมองตลอดเวลา จนคืนนั้นทั้งคืน ก็นอนกันไม่หลับ พอรุ่งเช้าก็พากันกลับ ค้ากับไอ้ปอเล่าว่า เขาสงสัยว่า ทำไมมีแต่รถที่สวนทางกัน มีแต่บีบแตรใส่รถของเขาเกือบตลอดทาง จนเขาไปส่งครอบครัวของแฟนที่บ้าน แล้วขับรถกลับมาที่หอ ตอนขากลับไปที่หอพัก ยามทักเขาว่า อ้าว ยังไปส่งไม่หมดหรือ พากลับมาด้วยอีกคน ตอนแรกไอ้ปอคิดว่ายามคงแซวมาเล่น เพราะรายนั้น หยอกเล่นกันเป็นประจำ มันก็เลยแกล้งตอบแบบเอออไป แต่พอมันกลับมาถึงห้องพักเท่านั้นแหละ เป็นเรื่องเลยละ ก็ผีที่ตามมันกลับมา เล่นเข้าสิงคนในหอพัก จนมีคนหนึ่งที่พอรู้เรื่องการปราบผีอยู่บ้าง ได้ถามว่า เป็นใครมาจากไหน ผีที่สิงอยู่ในร่างพนักงานคนหนึ่งในหอพักก็บอกว่า เขาเป็นวิญญาณที่อยู่บริเวณที่ปอกับครอบครัวของแฟนแวะไปเที่ยวกัน และเจ้าของรถคันนี้ก็ชวนเขาขึ้นรถมาด้วยนี่แหละ พอรู้ไปถึงยามที่เฝ้าหน้าประตูหอพักอยู่ ก็ได้พูดกับคนอื่นในหอพักว่า ถึงว่าละว่าคืนนั้นเขาถึงเห็นเป็นคนนั่งอยู่บนรถของปอมาด้วยคนหนึ่ง ที่แท้ก็เป็นผีนี่เอง และเรื่องมันก็มีเท่านี้แหละ พอเสกเล่าจบ ทุกคนที่ฟังอยู่ก็ถึงกับหน้าถอดสี และเอกก็พูดขึ้นว่า ดีแล้วพี่เสกที่เอาเรื่องนี้ให้พวกผมฟัง พวกเราจะได้ระวังเรื่องคำพูดให้มากๆแต่จะว่าก็ว่าละ เรื่องเกือบชวนผีขึ้นรถนี่ เราเคยเกือบโดนมาแล้วครั้งหนึ่ง โชคดีที่วันนั้นพ่อของไอ้วิทย์ไปด้วย และแกก็พอมีวิชาเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้อยู่บ้าง เลยเบรกไว้ได้ จำก็ได้ไหมวะเมื่อสามสี่ปีที่แล้วน่ะ ประโยคหลัง เอกหันไปพูดกับเพื่อนคนอื่นๆและทั้งสามคนก็พูดพร้อมกันว่า เออจำได้จำได้ ก็อายุนี่สิถ้าเรื่องปากดี เกือบชวนผีขึ้นรถแล้วสิมึง อายุธมึงเล่าพี่เสกฟังหน่อยสิวะ เรื่องความปากดีของมึงอะ วิทย์พูดอธิบายขึ้น แล้วยุทธคนที่ถูกใช้ให้เป็นคนเล่าก็เริ่มเล่าว่า คืนนั้น ในงานศพของพ่อเพื่อนในที่ทำงาน และก็บังเอิญคนตายก็เป็นเพื่อนของพ่อของวิทย์ด้วย พ่อของวิทย์เลยไปด้วยกันเสียเลยกับลูกชายและเพื่อนๆในกลุ่มของลูกชาย ค้ากับทั้งสี่ เห็นเจอผู้หญิงสาวและก็หน้าตาดี นั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ที่ไม้หินอ่อนใต้ต้นหูกวางต้นหนึ่งในวัด ทั้งสี่คนก็เข้าไปถามว่า ทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ล่ะ แต่หญิงสาวคนนั้นก็ไม่ได้พูดอะไร พ่อถามว่าบ้านอยู่ที่ไหน หญิงสาวคนนั้นก็บอกว่าอยู่แถวคลองนาลี ซึ่งคลองนาลี จะถึงก่อนบ้านของพวกเขา แล้วยุทธหนึ่งในแก๊งสี่หนุ่มจออหังการ ก็เอ่ยปากชวนว่างั้นไปกับพวกพี่ไหม เดี๋ยวพวกพี่จะแวะส่งเพราะเป็นทางผ่านพอดีแล้วหญิงสาวคนนั้นก็ทำท่าจะเดินตามมา แต่ในจังหวะนั้น พ่อของวิทย์ที่เดินตามมาที่หลัง เดินมาถึงพอดี ก็รีบตะโกนให้หญิงสาวคนนั้น กลับที่กลับทางของตัวเองไปเสีย ทันใดนั้น หญิงสาวนั้นก็หายวับไปกับตา เล่นเอาผู้ชายทั้งแท่งทั้งสี่คน กระโดดกอดคอกัน แทบจะสิงกันเลยทีเดียว และพ่อของวิทย์ก็พูดขึ้นว่า อะไรกันวะ ดูไม่รู้เรื่องกันเลยหรือไงว่าเป็นผีหรือคน แล้วสองคนในนั้นก็พูดขึ้นพร้อมกันอย่างละหลำละลักว่า เมื่อเมื่อไม่รู้ครับ แล้วพ่อของวิทย์ก็ได้พูดบอกเสียก่อนว่า ดีนะที่พ่อมาทันเสียก่อน ไม่งั้น ไม่รู้จะไล่ให้รวมกันยังไง จำไว้นะไปในที่แปลกๆที่เราไม่คุ้นเคย อย่าสเปะสปะชวนใครขึ้นรถเป็นอันขาด ยิ่งเป็นตอนกลางคืนด้วยแล้ว ของพลอยมันเยอะ ครับครับพ่อ พวกผมจะจำเอาไว้ครับ ว่าแต่เมื่อเมื่อกี้ พวกผมกำลังคุยกับผีจริงๆเหรอครับ ทำไมมาหลอกเสมือนคนจริงๆเลย แถมสวยซะด้วย ยุทธพูดกับพ่อของเพื่อน เพราะเขารู้สึกผิดที่เกิดจะชวนผีขึ้นรถไปด้วยแล้ว เออเออ ใครมีหน้าที่ขับรถก็ขับไป พ่ออยากกลับบ้านเต็มที อยู่ที่นี่นานๆเสียสลังเหมือนกัน ไปไปไปขึ้นรถกัน สักพัก พ่อของวิทย์ก็หยุด ก็ได้หันไปพูดกับอย่างอื่นที่อยู่ข้างหลัง จนเอาทั้งสี่คน งงกันไปไก่ตาแตก กูชวนเฉพาะวิทย์ ยุทธ เอก และพงลูกของกูกับเพื่อนๆของลูกกูเท่านั้น นอกนั้นอย่าได้คิดขึ้นรถกูไปเป็นอันขาด ไม่อย่างนั้นกูจะจับถ่วงหม้อให้หมด เท่านั้นละ ทั้งหมดก็พากันวิ่งกูกันไปที่รถทันที เพราะพวกเขารู้ได้ทันทีว่า พ่อของวิทย์ไม่ได้พูดกับพวกตนแน่นอน จนกระทั่งตอนอยู่ในรถ ยุทธได้ถามพ่อของวิทย์ขึ้นมาว่า เมื่อกี้พ่อเห็นจริงๆหรือว่าพ่อพูดไปอย่างนั้นเองครับ ก็กูเห็นนะสิวะ ถึงได้พูดออกไป อย่างน้อยก็สามสี่ตัวละ พวกเองน่ะมองไม่เห็นกันหรอก ถ้าพวกเองเห็น คงได้เป็นลมช็อกตายกันพอดี พูดถึงตรงนี้ ทำให้ทั้งสี่คนถึงกับสั่นสะท้านกันขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อหวนกลับไปคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาอีก ดังนั้น ทำให้พวกเขาระวังตัวกันมากขึ้น เกี่ยวกับคำพูดเวลาไปไหนมาไหนในที่แปลกๆ เพราะกลัวจะเผลอไปชวนใครขึ้นรถมาด้วยอีก จนกระทั่งถึงวันหยุดยาวที่ทั้งสี่คนคือ วิทย์ ยุทธ เอก และพงษ์ ได้ออกเดินทางไปเที่ยวกันตามประสาหนุ่มโสด และสถานที่ที่พวกเขาเลือกนั้นก็คือ จังหวัดขอนแก่น ทุกคนเคยมีประสบการณ์เรื่องผีเรื่องลี้ลับกันมาแล้ว จึงค่อนข้างระวังตัวเป็นพิเศษ จนมาถึงตอนขากลับ ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้ว หากเอกจะไม่พูดขึ้นมาว่า ทำไมกูถึงรู้สึกหนักๆที่หลังจังวะ ช่วยดูให้ทีสิวะ หรือผีจะกระโดดขึ้นมาขี่หลังกูหรือเปล่าวะ ถ้ามีจริงๆ กูจะได้พากลับไปให้พ่อไอวิทย์จับถ่วงน้ำซะเลย วิทย์ที่ได้ยิน ถึงกับพูดปามว่า มึง ก็อย่าทำเป็นพูดเล่นไปนะเว้ย พ่อกูก็เตือนไว้แล้ว เออเออไม่มีอะไรหรอก กูก็พูดเล่นไปตามภาษาของกูนั่นแหละ แต่กูรู้สึกหนักๆหน่วงๆจริงๆ สงสัยเป็นเพราะกูเดินเยอะด้วยแหละ ไปไปรีบเดินทางกัน จะได้แวะพักที่ปั๊มระหว่างทางก่อนเที่ยงคืน ระหว่างที่นั่งกันในรถ จู่ๆเอก็เกิดปวดท้องขึ้นมาอย่างกระทันหัน โดยหาสาเหตุไม่ได้ และเอกก็ไม่เคยเป็นโรคกระเพาะมาก่อนเลย เพื่อนๆได้กินยาแก้ปวด กินยาธาตุที่พกเอาติดตัวไปด้วยแล้ว แต่อาการก็ไม่บรรเทาลงเลย กลับยิ่งทวีคูณความเจ็บปวดขึ้นเรื่อยๆ จนเพื่อนเห็นท่าไม่ค่อยดี แล้วพงก็นึกขึ้นมาได้ว่า อีกประมาณสองกิโลข้างหน้า เขามีญาติที่เป็นหมอรักษาชาวบ้านอยู่ จึงบอกให้เพื่อนลองแวะดู ถ้าไม่หายยังไง ก็จะพาไปที่โรงพยาบาล ทันทีที่รถเข้าไปจอดที่หน้าบ้าน ลุงอิน ซึ่งเป็นญาติของพงได้ยืนรออยู่ก่อนแล้ว เพราะพงได้โทรมาบอกล่วงหน้าแล้วว่าจะพาเพื่อนที่จู่ๆก็ปวดท้องมาให้รักษา และทันที ที่ลุงอินเห็นรถของพวกเรา ยังไม่ทันที่จะดับเครื่อง จู่ๆลุงอินก็ทำการไล่ตะเพิดออกมาว่า ไป อีผีปอบร้าย มึงตามมากินลูกหลานกูทำไม มึงตามขึ้นมาจากไหน เมื่อกลับไปที่เดิมเลยไป ก่อนที่กูจะจัดการให้มึงเจ็บตัวเปล่า ก่อนที่ลุงอินจะบอกกับพงว่า รีบพาเพื่อนลงมาเลย เดี๋ยวลุงจะทำการไล่อีปอบนี้ไปก่อน แล้วค่อยรักษาเพื่อนให้ แล้วทั้งหมดก็พากันลงมาจากรถ อะไรวะ นี่เจอผีตามมาอีกแล้วเหรอวะ โอ้ย ทำไมถึงได้ถูกโฉลกกับผีจังวะ ยุดบ่นกับตัวเองเบาๆ แต่วิทย์ที่นั่งอยู่ใกล้ก็ได้ยินที่เอกบ่นกับตัวเอง เออมึง อย่าพูดมาก รีบลงจากรถเถอะ คราวนี้เล่นเอาผีปอบกันเลยเหรอวะ ไม่ใช่เล่นๆ พอทุกคนลงมาจากรถกันหมดแล้ว ลุงอินก็ได้ทำการไล่ผีปอบด้วยวิธีการของแก สักพัก ก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง เป็นเสียงแหลมแสบแก้วหูไปหมด แล้วเหมือนมีอภินิหาร จู่ๆ เอกที่ปวดท้องลากจะขาดใจตายอยู่ก่อนหน้านี้ ก็หายเป็นปิบทิ้ง และกับว่าก่อนหน้านี้แค่ถูกผีหลอกเท่านั้น ความเจ็บปวดมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงเสียอย่างนั้นแหละ และลุงอินก็หันมาบอกว่า รู้ไหม ว่าผีปอบที่เที่ยวเดินเพ่นพ่านอยู่ข้างทาง กระโดดขี่หลังขึ้นมาแล้วตามมากัดกินไส้ของคนที่มันกระโดดขี่หลังมา แต่โชคดีที่นึกถึงแก แกเลยช่วยรักษาให้ทัน และลุงอิน ก็ให้เอกเคี้ยวหมากที่ได้เตรียมไว้ให้ และขอให้พักที่บ้านของแก จนกว่าจะเช้า และค่อยออกเดินทางกลับกัน และนี่ ก็คือเรื่องราวที่คนทั้งสี่ได้เจอเจอมา เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ